ต้มดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร นะครับ ลอง ตอนนี้ก็ลองต้มดูนะครับสัก สิบนาที นะครับว่ารสชาติจะออกมายังไง ครับก็ ต้มเรียบร้อยแล้วใช้เวลาสักเก้านาที นะเก้านาที กำลังอุ่นๆเลย นะฮะ ผ่ากันดูนะฮะ ผ่า ก็ ออกมาในลักษณะนี้ รสชาติเป็นยังไงเค็มจัดไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนนะครับไข่แดงก็ ดูสวยงามนะครับไข่แดง เดี๋ยวผมจะลอง ชิมดูนะ ไข่ขาวนะฮะ ว่าพูดถึงไข่ขาวไม่เค็มจัด ไม่เค็ม กำลังพอดีนะ สำหรับไข่เค็มนะ อืมไม่เค็ม ถ้ากินกับข้าวสวยได้ไหมได้ ถ้ากินกับข้าวต้มได้ไหมยิ่งดี บางบางที่เขาทำขายอ่ะบางเจ้า เค็มจัดเลย แต่นี้ไม่เค็มถึงขนาดว่า รู้ว่าเป็นไข่เค็มมาดูไข่แดงนะ ไข่แดง แดง นะครับ ไข่แดง หนึ่ง ได้รสชาติของความมัน มัน อืม อร่อยมัน อันนี้ไม่ได้หน้าม้านะ เฮ้ยแต่แต่อร่อยอ่ะมันดี เนี่ยไข่แดง อืม โอเคเลย นะฮะพอมากินรวมเอ้ยกินกับไข่ขาว เออ รวมกันนะ ก็ผ่าน นะครับ ร้านไข่เค็มถือว่า รสชาติโอเคเลย น้องเนย อ่ามานี้ เดี๋ยวจะให้น้องเนยชิมเพราะน้องเนยนี่แผนกชิม อ่ามาลองกินไข่เค็มด้วยว่ารสชาติเป็นไง อ่า อ่าดูในกล้องดูพี่กล้อง รสชาติเป็นไงบอกนิดนึงเอาให้ให้ให้หน้าอร่อยเป็นไง
อร่อย เย็บ
เยี่ยมแต่สำหรับผมถือว่า ไข่เค็ม มันอร่อย นะครับ อย่าลืมลองไป ไปทำกันดูนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำนะฮะขอสูตรจากทางชมรมได้ นะครับ ถ้าดูแล้วนะ ผ่าน